ครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม ครับ FC คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆ จากช่องโชคพารวยนะครับ ครับมื้อนี้โชคพารวยก็ได้พามาตามแนวทางฮานอยเนาะครับผมกะเพิ่นได้จุดขอนะครับผมกับแม่ตะเคียนเนาะครับผมวัดถ้ำวังสามหมอนะครับผมเมื่อวานนี้ได้มา3ตัวแตก3ตัวนะครับผมแตก3ตัวพร้อม2ตัวพร้อมนะครับผมมื้อนี้กาเพิ่นก็เลยส่งตัวเลขมาให้โชคเนาะครับผมก็สิได้ลงเอาฝากให้กับ FC เนาะครับผมก็ให้ FC พิจารณาเบิ่งเนาะครับผมถ้าชอบก็ซื้อนะครับผมไม่ชอบก็ผ่านเนาะครับผมก็บ่มีหลายเนาะครับผมมีหางเดียวครับผม3ตัวเน้นๆครับผมมื้อนี้อ่ะครับผมตอนนี้ก็น้ำมาหลายแล้วเนาะครับผมน้ำท่วมทงท่วมท่าครับมื้อนี้หลังจากฝนตกเมื่อคืนครับผมเมื่อคืนนี้มีสำนีเด้อครับเด้อฮานอยนะครับผมวันที่ 22 ตุลาคม 2564 นะครับผมก็มี 342 นะครับผมตัวเดียวแขน3ตัวแขนเลยครับผมวันนี้แล้วก็ตัดเลนนะครับผมตัดเลนก็สิมี 34 42 32 นะครับผมก็ให้ FC ตัดเลนเบิ่งน้ำนะครับผมถ้ามักตัวใดก็ลองตัดเบิ่งนะครับผม24นะครับผม24 4ยังมันกลับกันได้นะครับผมก็วิ่งนะครับผมเลขวิ่งก็มี3กับ4นะครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางฮานอยนะครับผมอีนั่นก็สิขอฮานอยปู่ดำนะครับผมมาฝากให้กับ FC นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้พ่อลึกลับขอพักผ่อนนะครับผมขอพักผ่อนก่อนนะครับผมว่าเพราะว่าเลขพ่อเพิ่นก็หลุดมาหลายมือแล้วนะครับผมก็สิได้ขอบอกกับ FC ก่อนนะครับผมว่าคุณพ่อขอพักประมาณจักมือสองมือนะครับผมก็สิได้พ่อพัก 2-3 มือแล้วก็สิได้ตามฮานอยให้กับ FC ต่อนะครับผมพอดีว่าของพ่อเพิ่นก็หลุดแล้วนะครับผมเพิ่นก็สิได้ล็อกเลขใหม่ขึ้นมาใหม่นะครับผมอ่ะครับผมบาดนี้ก็สิได้มาตามฮานอยของแม่ตะเคียนก่อนนะครับผมแล้วก็ของปู่ดำนะครับผมถ้าปู่ดำส่งมาให้ก็สิได้ลงให้กับ FC นะครับผมมื้อนี้ก็เอาห้องแม่ตะเคียนไปก่อนนะครับผมกล้าเพิ่นจุดขอนะครับผมของแม่ตะเคียน เมื่อวานก็ได้ครับผมได้สามตัวกะเพิ่นว่า แต่ส่งมาให้โชคบ่ทันเนาะครับผม ได้สามตัวครับผม ครับผมก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ถ้าชอบก็ซื้อนะครับผม ไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม ครับผม นี่ก็เป็นแนวทางนะครับผม ฮานอย วันที่ 22 ตุลาคมนะครับผม ก็ลองจับเบิ่งนะครับเด้อ ถ้าชอบก็ซื้อนะครับผม ไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม ครับผม นี่ก็น้ำกำลังขึ้นนะครับผม เดี๋ยวโชคก็สิได้ลงไปหายกสะดุ้งต่อนะครับผม ถ้าหาเทื่อได้มันหมานก็สิได้ถ่ายคลิปลงนะครับผม ถ้าเบิ่งก่อนนะครับผม บรรยากาศว่าปลามันสิได้บ่นะครับผม ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม เป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยครับผม โชคพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ